ก็หลังจากที่รถหนักแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวนะครับ ตอนนี้มันเป็น 2H อยู่เราจะใส่ 4H เลยนะครับ แล้วก็ใส่ 4H เสร็จแล้วปุ๊บนี่เราจะต้องรอให้ 4H มันเข้าก่อนเลยครับ 4H เข้าปุ๊บเราจะไปทางวิบากก็คือทางลาดชันเราจะใส่ตัว4 low เลยนะครับ4 low ก็คือรอให้สับเกียร์ก็คือมันจะนิ่งมันจะขึ้นไฟ 4L low นะครับ แล้วก็รูปกากบาทขวางล้อนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราจะมีตัวหนึ่งนะครับเป็น diff lock นะครับเพราะเราจะใส่ไปตัวที่ทางขรุขระนะครับ ตัวนี้ diff lock ก็จะเป็นสีแดงกากบาทนะครับผม เวลารถหนักที่เราขี่อยู่บนพื้นที่เขาเรียกว่าจะต้องลุยนะครับผมเราจะต้องใส่ตัวอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เครื่องมือเกี่ยวกับตัว ฟังก์ชันต่างๆ ให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม สินค้าที่เราใส่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนะครับ น่าจะมีราวๆ4 ตันกว่าอยู่แล้วนะครับผมก็คือในเรื่องของรถหนักนะครับ ถ้าเราใส่เกียร์พร้อมนะครับ ทุกอย่างในเรื่องของคลัตช์เราก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับผมแต่ถ้าเผื่อเราไม่ใส่เกียร์ที่ถูกต้องนะครับ หรือเครื่องมือในการที่ผมบอกเมื่อกี้ที่ถูกต้อง มันก็จะส่งผลการออกตัวนะครับ มันจะต้องได้ใช้คลัตช์ มากขึ้นนะครับ ก็ทำให้การที่เราจะ เปลืองคลัตช์นะครับ ก็จะมีมากกว่านะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลัตช์หรือเป็นตัวช่วงล่างต่างๆนะครับ มันก็จะฝืนนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราใส่เกียร์อย่างถูกต้องทุกอย่างมันก็จะลุยได้ดีนะครับ ตัวข้างหน้าก็คือสังเกตนะครับ ตัวข้างหน้าครับ ก็คือจะเป็นทางที่เป็นต่างระดับนะครับ ที่ผมจะต้องลุยนะครับผม ตอนนี้เราจะลงลุยนะครับ ในสถานการณ์ที่แบบ จริงเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นตัวรถหนักนะครับ ที่เราจะขึ้นนะครับ ก็ถือว่าทางลาดชันก็โอเคนะครับ สำหรับการขึ้นเนินตอนนี้ก็คือว่าสูงมากเลยนะครับ ก็คือที่เราใช้เกียร์ถูกต้องนะครับ ผมว่ามันขึ้นได้นะครับผมแล้วก็ไม่เปลืองคลัตช์ไม่เปลืองเกียร์ที่จะเสียหายได้ง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับเกียร์ปรับตัวอุปกรณ์ให้ถูกต้องนะครับผม รถหนักๆกับเกียร์ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเหมือนกับ ตัวข้างหน้าก็คือ diff lock น่าจะได้ใช้แน่นอนชันมากนะครับนี่ บอกได้เลยว่าชันมากนะครับ สำหรับการใช้งานต่างๆ พวกนี้คือสถานการณ์จริงนะครับ คือบรรทุกสินค้าจริงลุยจริงนะครับ รอยสลับฟันปลาเพราะเนินที่เราทดสอบนี่ก็คือเป็นเนินจริงนะครับ อ๋อนี่รอยชี้แบบนี้เลยถ้าเผื่อเราไม่ใส่ diff lock อ่ะ ไม่ไปแน่นอนนะครับ แล้วก็คลัตช์ผมแทบจะไม่ได้แบบ ไปเลียไปอะไรมันนะครับเพียงแต่ปล่อยตามเฉยๆตัวนี้ก็คือเป็นการทดสอบให้เห็นนะครับว่าการใช้คลัตช์ที่ถูกต้องนะครับ การใช้เกียร์นะครับ หรือการใช้ การ control คันเร่งกับคลัตช์ที่ถูกต้องนะครับมันก็จะทำให้การใช้งานของเรานั้นนะครับไม่ติดอุปสรรคนะครับสำหรับการใช้งานนะครับผม บอกได้เลยว่าการใช้นะครับเกียร์ที่ถูกต้องนะครับกับอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มาที่ถูกต้องนั้นนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการใช้งานหนักจริงๆนะครับโฟวินเขาออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆแต่เราควรที่จะต้องใช้เกียร์ให้ถูกต้องกับสถานการณ์ที่เราประเมินหน้างานถูกต้องแล้วนะครับว่าเราจะต้องลุยหรือเราจะต้องขับในพื้นที่อย่างไรเราจะต้องเตรียมความพร้อมในการใช้เกียร์ไว้รอเลยนะครับผมในลักษณะหน้างานแบบเนินชันๆแบบนี้ครับเป็นหลุมที่เราทดสอบนะครับก็คือบอกได้เลยว่าการขึ้นแบบนี้นะครับหรือการที่จะไต่เนินต่างระดับต่างๆนะครับมันไม่ใช่อุปสรรคเลยนะครับผมสำหรับการใช้งานที่ถูกต้องนะครับสำหรับการเข้าเกียร์นะครับสังเกตนะครับว่าจะมีตัวเครื่องหมายนะครับตัวแรกก็จะเป็น 4 wheel ตัวที่2ก็เป็นเกียร์ low ตัวที่3ก็จะเป็น diff lock นะครับผม ไฟ ABS นี่จะขึ้นทุกครั้งที่เราใส่ตัว diff lock นะครับ ABS จะไม่ทำงานนะครับผม ABS จะขึ้นไฟโชว์นะครับเพราะเราไม่ได้เบรกในกระทันหันอยู่แล้วนะครับเพราะเราใช้เกียร์ต่ำนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการที่จะอธิบายการใช้เกียร์ที่ถูกต้องนะครับเป็นเกียร์ 4H 4 Low นะครับหรือการเข้า diff lock นะครับแล้วก็การ control คันเร่งแล้วก็คลัตช์นะครับก็ยังไงฝากติดตามเราด้วยนะครับกระบะดั้ม RRS ครับผม